สวัสดีครับต้อง SETO FILM ครับ วันนี้อยู่กับ Leica MD2 MD2 เป็นกล้อง Leica ที่ ออกมา เพื่อลดต้นทุน ลดต้นทุนก็คือตัดช่องมอง Viewfinder ออกได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่มีตัวปรับโฟกัส RF นะครับ เป็นเมาส์ M ที่ ไม่มี ช่องมองไม่มี RF แล้วจะถ่ายยังไงนะครับ ปกติเนี่ย MD2 จะไม่มี viewfinder เสริมนะครับ ก็จะมีแค่ body แล้วก็เมาส์มาให้ใส่กับเลนส์ Leica M นะครับ แล้วก็เลนส์ LTM เลยนะครับ LTM ก็ใส่ผ่านอะแดปเตอร์ได้ ตอนนี้เราก็เล่นอยู่กับเลนส์ LTM ผ่านอะแดปเตอร์อยู่นะฮะ ใช้ตัว อะแดปเตอร์ 50มิลลิเมตรในการ แปลงเลนส์ LTM ให้มาอยู่ใน เมาส์ M ของ Leica MD2 ได้นะครับ MD2 ห้องฟิล์มเป็นแบบใหม่แล้ว ตัวใหม่ก็คือไม่มีตัว spool แล้วครับ จะเป็น built-in กลีบดอกไม้เข้าข้างในเลย แล้วก็มีหน้าต่าง ยังคงหน้าต่างอยู่เหมือนเดิมนะครับ เวลาการใส่ฟิล์มก็ไม่ต้องดึง spool ออกมาละ เราก็เอาฟิล์มพาดเข้ามาในกลีบดอกไม้ แล้วก็ ปิดห้องฟิล์มแล้วก็อันนี้ได้เลย ใส่ฟิล์มให้ดูกันจริง ๆ เลยแล้วกันนะครับ ใส่ง่ายครับ เหมือนกล้อง สมัยใหม่ทั่วไปเลย ครับใส่ฟิล์มมือเดียวครับวันนี้
ให้มันขัดกันยังไงนะ
ให้มันขัดกันในกลีบดอกไม้นะครับ แล้วก็ขึ้นฟิล์ม
ฟิล์มจะล็อกยังไง
การ ที่ไม่มี spool มันก็ง่ายแล้วก็ทำให้เราใส่ฟิล์มได้เร็วนะครับ ข้อผิดพลาดก็น้อยขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรา มาถ่ายทิ้งแล้วก็มีเคล็ดลับง่ายๆในการ ดูฟิล์มนะครับว่า ฟิล์มมันกินหนามเตยหรือยังก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ เวลาขึ้นฟิล์มถ้าฟิล์มหมุนตามก็แสดงว่าเราใส่ฟิล์มถูกต้องนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายกันได้เลยนะครับ วันนี้เราจะใช้ viewfinder 50มิลลิเมตร ที่มัน ระยะเดียวกันกับเลนส์ให้กะคร่าวๆเป็น frame line เฉยๆนะครับ แต่ไม่สามารถดู โฟกัสได้เลยนะครับ วันนี้speed เบาๆ ถ่ายสัก f 4 f 8 f 5.6 นะครับ ใช้ f กลางๆ แล้วก็ ใช้ ISO 400 ในการถ่ายนะครับ speed น่าจะอยู่ที่สัก 125ถึง250 กลางแจ้งนะครับ ในร่ม น่าจะได้แค่ 30 นะครับถึง 60 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฟิลเตอร์จะทำให้ แสงลดลง1 stop นะครับ แต่ด้วยความเป็นอินดี้วันนี้จัดมาหมดเลย กล้องไม่มี ช่องมอง กล้องไม่มีโฟกัส ใส่ ฟิลเตอร์ด้วย ใส่ขาวดำด้วย เดี๋ยวไปชมกันนะครับ Leica MD2 กับ Summitar 50 มิลลิเมตร 50 f2 ครับ วันนี้อยู่กับโคล่าโคล่าจะมีเป็นนางแบบให้เรานะครับ แล้วก็ถ่ายรูปด้วยกันกับแก๊งของเรานะครับ พี่ต้อม
ครับสวัสดีครับวันนี้ My Passion
Leica
Leica สวัสดีครับ
น้าหนุ่ยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่เจครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็พี่แพท
ครับ
ครับเดี๋ยววันนี้เราเอากล้องหลายตัวมาทดลองถ่ายกันนะครับ ก็ขอบคุณโคล่ามากเลยที่เป็นนางแบบให้เดี๋ยวเราถ่ายชั้น1ชั้น2ชั้น3ถ่ายข้างนอกด้วยหมดเลยเนาะแสงมันจะได้ต่างกันจะได้ดูกล้องดูเลนส์ด้วยนะครับ วันนี้ถ่ายมันๆกันครับกับ SETO FILM ครับไปชมกัน
เดี๋ยววันนี้มีผมเป็นตากล้องนะฮะกับ Leica MD2 นะครับ มาดูกันว่าภาพที่ถ่ายมาจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ
ขึ้นไปดาดฟ้ากันนะครับ คุณวินิมิตวันนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ ใช้ Leica MD2
รอชมภาพ
เราจะมา
แล้วก็รูปสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปแกะกรอฟิล์มกันครับ
เดี๋ยวเข้าไปกรอฟิล์มกันครับ
หลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมากรอฟิล์มกันนะครับ โดยวิธีการกรอฟิล์มนะครับ ก็ เราเก็บเลนส์กันก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ตัวนี้ จะมีตัว R อยู่ตรงนี้นะครับ เราจะ เลื่อนไปที่ตัว R อย่างนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ กรอฟิล์มที่ตรงนี้เลย ครับพี่ถ่ายวิดีโออยู่ครับนี่ แล้วก็กรอ โอเค น่าจะได้แล้วครับ เสร็จปุ๊บ เรามาแกะเคสกัน พอเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะมาแกะ ฝาท้ายกันนะครับ หมุนตรงนี้ อึ๊บ เดี๋ยวออกมา โอเค นี่นะครับได้มาแล้วไปชมภาพกัน